ถ้าหากเรานึกถึงประเทศที่อยู่ในทวีปออสเตรเลียอีกหนึ่งประเทศที่มีความน่าสนใจ และเป็นที่ดึงดูดสำหรับนักท่องเที่ยวหลายประเทศ ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีสภาพเป็นเกาะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตะวันตกเฉียงใต้ และเป็นประเทศขนาดเล็ก ที่น่าเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นี่คือประเทศนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์หมายถึงดินแดนแห่งเมฆสีขาว ซึ่งมาจากการทับศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นประเทศที่ประกอบด้วยเกาะใหญ่สองเกาะ รวมถึงเกาะเล็กๆจำนวนหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิก ตอนตะวันตกเฉียงใต้ นิวซีแลนด์มีเมืองหลวงชื่อเวลลิงตัน ส่วนเมืองที่ใหญ่ที่สุดก็คือเมืองออกแลนด์ ภาษาราชการนั้นนิวซีแลนด์ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ รองลงมาคือภาษาเมารีและภาษามือ การปกครองเป็นแบบรัฐเดี่ยว ระบบรัฐสภา ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันคือพระมหากษัตริย์แห่งเครือจักรภพได้แก่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 ผู้สำเร็จราชการคือซินดี กีรอ นายกรัฐมนตรีคือคริสโตเฟอร์ ลักซัน นิวซีแลนด์มีชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมที่สำคัญ ซึ่งเป็นที่มาของนิวซีแลนด์ และมีธรรมชาติอันงดงาม ในสภาพที่รายล้อมไปด้วยเกาะขนาดเล็กที่นอกจากพื้นแผ่นดิน นิวซีแลนด์ได้กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษด้วยสนธิสัญญาไวตางี เมื่อปีพ.ศ. 2383 นิวซีแลนด์ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2383 พื้นที่ส่วนใหญ่ของนิวซีแลนด์มีอากาศอบอุ่น มีเขตอบอุ่นและภูมิประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม